ประเทศไทยมีกฎหมายกี่ฉบับ คลิปนี้มีคำตอบครับ ก่อนไปรู้จำนวนเนี่ยมารู้จักชื่อกฎหมายในประเทศไทยก่อนนะครับ อันดับที่ 1 เลยครับ กฎหมายสูงสุดชื่อรัฐธรรมนูญ กฎหมายลำดับที่ 2 ชื่อพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ลำดับที่ 3 ชื่อพระราชบัญญัติ รวมถึงจะมีกฎหมายที่อยู่ลำดับที่ 3 เหมือนกันชื่อพระราชกำหนดเหมือนกันนะครับ ลำดับถัดมาลำดับที่ 4 คือพระราชกฤษฎีกาและสุดท้ายคือกฎกระทรวง ซึ่งกฎหมายที่อยู่ลำดับล่างไม่สามารถไปขัดกับกฎหมายลำดับบนได้นะครับ และจริงๆจะมีกฎหมายลำดับที่ 6 ด้วยครับ เป็นกฎหมายสำหรับหน่วยงานต่างๆ อย่างเช่น อบต.เทศบาล ซึ่งกฎหมายพวกนี้จะไม่ได้ถูกเก็บสถิติไว้นะครับ ซึ่งข้อมูลสถิติจากสำนักงานกฤษฎีกาเมื่อวันที่ 30 เมษายน ปี 67 รัฐธรรมนูญมีแค่ 1 ฉบับ กฎหมายลำดับที่ 2 จะมีแค่ 10 ฉบับ ลำดับ 3 จะมี 900 กว่าฉบับนะครับ และลำดับ 4 กับ 5 เนี่ยจะมีอย่างละ 7,000 กว่าฉบับ ดังนั้นรวมๆแล้วเนี่ยกฎหมายประเทศไทยปี 67 มีประมาณ 15,699 ฉบับนั่นเองครับ